สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับการคุมกำเนิดง่ายๆสไตล์วัยรุ่นกันนะคะ ในปัจจุบันปัญหาการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมในวัยรุ่น มีแนวโน้มที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากรายงานของสำนักอนามัยการเจริญพันธุ์ในปี 2564 ประเทศไทยพบการคลอดบุตรของหญิงวัย 10-19 ปีจำนวนมากกว่า 49,000 คน ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงมาก สาเหตุสำคัญอาจเกิดจากการขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องเพศศึกษา การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน หรืออาจเกิดจากการคุมกำเนิดที่ไม่ถูกวิธีค่ะ วิดีโอนี้จึงจะมาแนะนำ 4 วิธีคุมกำเนิดที่เหมาะสมกับวัยรุ่นดังนี้ค่ะ ถุงยางอนามัย ยาคุมกำเนิดชนิดเม็ด ยาคุมฉุกเฉิน และแผ่นแปะคุมกำเนิดค่ะ วิธีที่ 1 ถุงยางอนามัย ถุงยางอนามัยทำจากยางพาราหรือโพลียูรีเทน จะมีประสิทธิภาพการคุมกำเนิดอยู่ที่ 85-98% วิธีการใช้ถุงยางอนามัย ขั้นตอนแรก ทำการแกะถุงยางอนามัยออกจากซองบรรจุ โดยระวังไม่ให้ถุงยางฉีกขาดค่ะ จากนั้นบีบกระเปาะส่วนปลายของถุงยางอนามัยเพื่อไล่อากาศออก ป้องกันการขาดและการไม่เก็บน้ำ ทำการสวมถุงยางอนามัยขณะอวัยวะเพศแข็งตัว ลูดถุงยางอนามัยลงให้ถึงโคนด้านล่างขององคชาต โดยที่ขอบม้วนของถุงยางอนามัยยังอยู่ด้านนอกค่ะ หลังเสร็จกิจให้ดึงอวัยวะเพศออกทันที และถอดถุงยางอนามัยออกก่อนที่อวัยวะเพศจะอ่อนตัว โดยใช้กระดาษชำระพันโคนถุงยางอนามัยก่อนที่จะถอด ถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วให้ทิ้งขยะ ห้ามนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ข้อดีของการใช้ถุงยางอนามัย ราคาถูก และใช้งานง่าย หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อและร้านขายยาทั่วไป และป้องกันการติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์ได้ค่ะ วิธีที่ 2 การคุมกำเนิดโดยการรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิด Oral Contraceptive Pills เมื่อใช้อย่างถูกวิธี สามารถคุมกำเนิดได้ถึง 92% โดยยาเม็ดคุมกำเนิดที่ได้รับความนิยมมากที่สุด คือแบบฮอร์โมนรวมประกอบไปด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน โดยแบ่งออกเป็นชนิดฮอร์โมนรวมแบบแผง 21 เม็ด ทุกเม็ดจะมีตัวยาทั้งหมด รับประทานยาในเวลาเดียวกันทุกวันวันละ 1 เม็ดจนหมดแผง หลังจากหยุดยาประมาณ 1-3 วันจะเริ่มมีประจำเดือนให้เริ่มทานแผงใหม่ในวันที่ 5 ของการมีประจำเดือนค่ะ ชนิดแบบฮอร์โมนรวมแผงละ 28 เม็ด โดยทั่วไปมีตัวยาฮอร์โมนจำนวน 21 เม็ด และไม่มีตัวยาหรือที่เรียกว่าเม็ดแป้งอีก 7 เม็ด รับประทานยาในเวลาเดียวกันทุกวันวันละ 1 เม็ดจนหมดแผง แล้วขึ้นแผงใหม่ต่อเนื่องกันไป ช่วงที่รับประทานยาเม็ดแป้งไปประมาณ 1-3 เม็ดจะเริ่มมีประจำเดือนมาค่ะ ข้อดีนอกจากการคุมกำเนิดแล้ว การทานยาคุมกำเนิดแบบชนิดเม็ด สามารถใช้รักษาประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ ประจำเดือนออกมาก หรือการปวดประจำเดือนได้ค่ะ สำหรับผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้คือคลื่นไส้ ท้องอืด เจ็บคัดเต้านม และเลือดออกกระปิดกระปอย ซึ่งเป็นอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้ปกติ เพื่อนๆ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญในการเลือกใช้ยาคุมกำเนิด คือความมีวินัยในการรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์ค่ะ การคุมกำเนิดแบบรับประทานยาคุมฉุกเฉิน Emergency Contraceptive Pills ยาเม็ดคุมฉุกเฉินนี้มีประสิทธิภาพการคุมกำเนิดอยู่ที่ 85% แต่เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดควรรับประทานไม่เกิน 72 ชั่วโมงหลังจากมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกันนะคะ วิธีการรับประทานยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน จะมีวิธีรับประทานอยู่ทั้งหมด 2 วิธีคือ ในรูปแบบยา 1 เม็ด จะรับประทานทันที 1 เม็ดหลังจากมีเพศสัมพันธ์ และ 2 รูปแบบยา 2 เม็ด ให้รับประทานเม็ดแรกโดยเร็วที่สุดหลังมีเพศสัมพันธ์ และรับประทานเม็ดที่ 2 ห่างกัน 12 ชั่วโมง หลังจากรับประทานไปจะมีประจำเดือนภายใน 7 วัน หากประจำเดือนยังไม่มา แนะนำให้รีบไปปรึกษาแพทย์นะคะ ข้อควรระวัง ไม่แนะนำให้รับประทานยาเกิน 2 แผงต่อเดือน หรือ 4 เม็ดต่อเดือน เพราะจะทำให้ระบบสร้างฮอร์โมนผิดปกติ และเสี่ยงต่อการท้องนอกมดลูกได้ค่ะ วิธีที่ 4 การคุมกำเนิดด้วยแผ่นแปะคุมกำเนิด วิธีนี้มีประสิทธิภาพการคุมกำเนิดอยู่ที่ 91% ใน 1 กล่องจะบรรจุ 3 แผ่นสำหรับใช้ 1 เดือน โดยในแต่ละรอบการคุมกำเนิดเป็นระยะเวลา 28 วันค่ะ วิธีการใช้แผ่นแปะคุมกำเนิด ล้างมือและทำความสะอาดบริเวณที่จะติด และแปะบริเวณที่แผ่นยาจะไม่หลุดลอกง่าย เช่น ท้องน้อย สะโพก แผ่นหลังส่วนบน และต้นแขนด้านนอกค่ะ สำหรับการเริ่มใช้แผ่นแปะคุมกำเนิด ให้เริ่มแผ่นที่ 1 ในวันแรก หรือภายใน 5 วันแรกของการมีประจำเดือน โดยถือเป็นวันที่ 1 ของรอบการคุมกำเนิด ดังนั้นต้องเปลี่ยนแผ่นแปะคุมกำเนิดในวันที่ 8 และวันที่ 15 ของรอบการคุมกำเนิด ช่วงที่แปะแผ่นจะไม่มีประจำเดือนมาค่ะ ในวันที่ 22 ของรอบการคุมกำเนิด ให้แกะแผ่นที่ 3 ออก เพื่อเริ่มหยุดยาเป็นระยะเวลา 7 วัน ซึ่งช่วงที่ไม่ได้แปะแผ่นยาคุมกำเนิดจะมีประจำเดือน และเป็นการจบการคุมกำเนิดในรอบนั้นค่ะ ข้อดีของการแปะแผ่นแปะคุมกำเนิด ไม่ต้องหยิบใช้ทุกวัน ทำให้ไม่เกิดปัญหาการลืมใช้หรือใช้ไม่ตรงเวลาค่ะ สำหรับข้อเสียนะคะ ยังมีราคาสูง ไม่เหมาะกับผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า 90 กิโลกรัม และอาจทำให้เกิดการระคายเคืองผิวบริเวณที่ติดได้ค่ะ และนี่คือตารางสรุปของทั้ง 4 วิธี เพื่อนๆ สามารถหยุดวิดีโอเพื่ออ่านและทำความเข้าใจได้นะคะ ทั้งหมดนี้เป็น 4 วิธีการคุมกำเนิดที่มีการใช้งานง่าย หาซื้อได้ด้วยตนเอง มีประสิทธิภาพสูงหากใช้อย่างถูกวิธี ทั้งนี้ควรศึกษาข้อดีและข้อเสียของแต่ละวิธี เพื่อช่วยในการตัดสินใจ เลือกวิธีที่เหมาะสมกับตนเอง และป้องกันปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในอนาคตค่ะ